ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้เที่ยงกับ 27 นาทีนะครับ ก็เรายังอยู่กันที่ออสเตรเลียเอลีกนะครับ ในเวลา 4 โมงเย็นนะครับ ก็จะมีอีกคู่หนึ่งนะครับ ลงทำการแข่งขัน นั่นก็คือนิวคาสเซิลเจ็ตกับเซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์สนะครับ ดูจากราคาเนี่ย มันแปลกตลอดเวลาครับสำหรับออสเตรเลียเอลีกนะครับ บางทีราคาเนี่ย มันก็เชื่อได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เพราะว่าถ้ามองกันที่ฟอร์มนะครับ ถึงแม้ว่าไอเซ็นทรัลโคสต์เนี่ยมันจะ ดูแล้วฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทได้อย่างย่ำแย่นะครับ เนื่องจากว่า ลงเล่นไปแล้ว 4 เกมยังไม่ชนะใครเลยนะครับเนี่ย โดยเป็นการเสมอไปถึง 3 เกม แล้วก็แพ้ในเกมล่าสุดต่อเวลลิงตันโฟนิกนะครับ และที่สำคัญเนี่ย4 เกมเซ็นทรัลโคสต์เพิ่งจะยิงได้เม็ดเดียว <laughs> มันผิดปกติมากครับสำหรับเซ็นทรัลโคสต์นะครับ ส่วนนิวคาสเซิลเจ็ตเนี่ย เห็นหลอยๆห่วยๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังสามารถคว้าชัยชนะ นอกบ้านได้ด้วยอีกต่างหากครับชัยชนะเกมแรกของพวกเขาเนี่ยเป็นเกมนอกบ้านนะครับ บุกไปเอาชนะแม็กอาเธอร์ 2-1 นะครับ แล้วก็ ที่เหลืออีก 2 เกมก็ สู้กับเมลเบิร์นซิตี้ได้อย่างสูสีครับ แพ้ไป 0-1 แล้วก็แม้จะหมดสภาพในการออกไปโดนเวสเทิร์นซิดนีย์วันเดอร์เลอร์ไล่ถล่ม 4-1 แต่ว่า ฟอร์มถ้าวัดกันที่ฤดูกาลนี้เจ็ตก็ยังดีกว่า <laughs> ใช่ไหม อย่างน้อยก็ชนะได้ 3 แต้มอ่ะ มี 3 แต้มเท่ากับเซ็นทรัลโคสต์อ่ะ แต่เซ็นทรัลโคสต์มันเป็นการเสมอ 3 เกม นิวคาสเซิลมันชนะ นะครับ เพ <coughs> ราะงั้นเนี่ย ถ้าถามผมนะ ใจผมยังอยู่ที่เซ็นทรัลโคสต์ เพราะว่าดูแล้วมาตรฐานของทีมมันยังดีกว่า ถึงแม้ว่าราคาวันนี้จะ แม่งโคตรให้ท้ายนิวคาสเซิลเจ็ตเลยนะครับ เอาตรงๆ ทั้งที่ถ้าดูโดยภาพโดยรวมแล้วมันไม่น่าจะสู้ได้อะ แต่ว่าราคาออกมาแค่เหม่อๆเลยอะ เนี่ย ตอนเนี้ย เห็นไหม อยู่นิวคาสเซิลเจ็ตได้เต็มอยู่เซ็นทรัลโคสต์ ได้ขาวได้8กว่าเนี่ยนะครับ เห็นไหม มันเป็นอะไรที่ <laughs> ดูถูกเซ็นทรัลโคสต์มาก แต่อย่างที่เราเคยคุยกันน่ะว่า ถ้ามองที่มาตรฐานของทีมอ่ะมันมักจะมานะ อย่าไปดูที่ราคาใช่ไหมเราเคยบอกเราเคยคุยกันไว้ วันเนี้ยถ้าไปยึดที่ราคาแปลกอ่ะยังไงก็ต้องอยู่นิวคาสเซิลเจ็ต แต่ถ้าดูถึง ภาพรวมๆของศักยภาพของแต่ละทีมอะ โค้ชมันดีกว่า โอกาสมันน่าจะมีมากกว่านะมันน่าจะมีมากกว่า แล้วก็ถึงแม้ว่าพวกเขา4เกมเนี่ยจะยังไม่ชนะใครและยิงได้แค่เม็ดเดียวอะ แต่เกมโดยรวมเนี่ยก็เพิ่งจะมายุ่ยในนัดล่าสุดเท่านั้นเองนะ นอกนั้นเนี่ยก็ถือว่าเสียประตูยากนะครับ เสียประตูยากแล้วที่สำคัญสถิติ ของคู่นี้นะครับ ถ้าไปบวกกับราคาแปลกวันนี้ด้วยเนี่ย เพื่อนๆดูดิ 6ฤดูกาลแล้วนะที่เซ็นทรัลโค้ชบุกมาชนะสบายเลยนะ 6 ฤดูกาลติดเลยนะครับแต่มาวันนี้ ไม่ต่อแม้กระทั่งหน้าปอนะครับ ถ้ามองกันที่ราคาแปลกมันแปลกจริงอ่ะแปลกเลย มันเป็นราคาแปลกที่ถ้าคนที่มองแบบเนี้ยเขาต้องไปเจ็ตกันนะครับแต่ ผมไม่ไป <laughs> ผมไม่ไปผมจะอยู่เซ็นทรัลโค้ชนะครับเอาลองดูว่า เซ็นทรัลโค้ชมันจะกล้าแพ้นิวคาสเซิลเจ็ตอ่ะ ดูว่าอาถรรพ์ของผมยังจะอยู่ไหมว่าถ้าผมอยู่ทีมไหน ผลมันมักจะออกทีมตรงข้าม <laughs> เนี่ยคือไล่ดูราคาเนี่ย แทบไม่ต้องไล่เลยเพราะราคามันน่าเสมอ ใช่ไหมหน้ามันไม่ต่อลูกอ่ะเพราะงั้นเนี่ย เรททุกตัวมันก็ดูเหมือนว่า มันไม่สวยอยู่แล้วมันไม่ผ่านอยู่แล้วใช่ไหมเพราะงั้นผมก็เลยคุยไปเลยไง ไม่ค่อยดูแต่ว่าอัน พวกราคาตัวเลขอ่ะก็ยกมาให้ดูเหมือนกันนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ไปดูที่ตรงนี้นะครับเจ็ต ย้อนหลังไป 4 ฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับ4 ฤดูกาลก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกว่า เป็นทีมที่ เล่นในบ้านได้ดีพอสมควร เล่นได้ดีพอสมควรแต่ว่าวันนี้ บอลมันบีบให้นิวคาสเซิลเจ็ตต้องชนะเลยนะ ไม่ใช่แค่เสมอได้นะมันต้องชนะเลยไง มันถึงเป็นราคาที่โคตรแปลกที่มองว่า อาจจะเป็นราคา หลอกปลาเข้าอวนหรือเปล่า นี่ก็ไม่รู้นะ แต่ว่าผมเอาที่ศักยภาพของทีมมาตัดสินว่า ผมอยู่เซ็นทรัลโค้ชนะครับเพราะมาตรฐานมันน่าจะดีกว่า นะแล้วก็สถิติการเจอกันก็ดีกว่านี่ แล้วดูเซ็นทรัลโค้ชก็ จริงๆย้อนหลังไป แกก็เล่นกันดีนะแกก็ไม่ได้แบบ เละตุ้มเป๊ะอ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ แปลกแค่ไหนก็ไม่ไปครับแปลกแค่ไหนก็จะอยู่ตรงข้ามนะก็จะอยู่เซ็นทรัลโค้ชนี่แหละนะครับ เพราะดูแล้วโอ้โหถ้า ดูตารางรวมนะ ถ้าเซ็นทรัลโค้ชแพ้อีกนี่โอ้โห เป็นอะไรที่ แย่มากอ่ะแย่มากอ่ะคือ ยังไงก็ต้องอยู่รองบ๊วยแน่ๆนะดูทรงอ่ะถ้าสมมุติอ่ะนะ มันอยู่ที่3จากบ๊วย คือคู่แรกอ่ะ ไอ้เพิร์ธกอรี่เจอกับเวสเทิร์นอ่ะถ้ามันมีทีมชนะเนี่ย มันก็จะถีบเซ็นทรัลโค้ดลงไปแล้ว ก่อนที่เซ็นทรัลโค้ดจะลงทำการแข่งขันเนี่ยเซ็นทรัลโค้ดอย่างน้อยๆเนี่ย ต้องตกลงมาลำดับหนึ่งละ ตกลงมาที่อันดับ11แล้วยังจะกล้าแพ้อีกก็ให้มันรู้ไป <laughs> เอาอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับในออสเตรเลียเอลีกอ่ะเพียงแต่ว่า ผมใช้มาตรฐานของทีมมาตัดสินกันแล้วกันนะครับนะ แปลกแค่ไหนก็ไม่ไปครับเจ็ตนะอ่ะ แล้วก็ เจ็ตเล่นในบ้านไปแล้วเกมหนึ่งก็แพ้ไป0-1นะครับ วันนั้นแพ้ต่อ เมลเบิร์นซิตี้นะครับเมลเบิร์นซิตี้ ลองดูครับแล้วยิ่งนัดที่แล้วเซ็นทรัลโค้ดมันแพ้มาด้วยมันจะกล้าแพ้อีกเหรอ แล้วแพ้ทีมนิวคาสเซิลเจ็ต ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่กระโดดใส่นิวคาสเซิลเจ็ตเลยนะราคาแปลกประหลาดขนาดนี้นะครับแต่วันนี้ไม่ไป วันนี้ผมขอไม่ไปราคาแปลกครับขออยู่เซ็นทรัลโค้ดนะ ส่วน ถ้าพูดถึงบอลสกอร์นะครับบอลสกอร์เนี่ย มันติดตรงที่ว่าฤดูกาลนี้เซ็นทรัลโค้ดมันยิงน้อยไง มันไม่ยิงอ่ะ เพราะงั้นคู่นี้ ผมข้ามนะบอลสกอร์ ผมข้ามนะ ถึงแม้ว่าเนี่ยแล้ว สถิติมันก็ไม่ค่อยดีนะไม่ค่อยดีรอไปอยู่หน้าสดดีกว่า รอไปอยู่หน้าสดดีกว่าเพราะว่า ถ้าสมมติครึ่งแรกมัน 0-0 นะผมคิดว่าผม ไปรอไลฟ์สดในครึ่งหลังดีกว่าซื้อใจว่า ครึ่งแรกมันจะ 0-0 นะ เซ็นทรัลโค้ดมันยิงยากอ่ะ อาจจะไปยิงในครึ่งหลังนะครับคู่นี้ขอข้ามไม่ให้บอลสกอร์นะแต่ว่า เต็งเนี่ยยังอยู่ที่เซ็นทรัลโค้ดนะครับอยู่ที่ราคาเสมอ ต่อ away ทีมเยือนนะครับเซ็นทรัลนะครับเขียนนี่เลย เซ็นทรัลเลยนะครับ เซ็นทรัลราคาเสมอ 88 นะครับราคาเดียวเลย ลองดูว่าวันนี้ มันจะห่วยลากไส้ถึงแพ้ไหมสำหรับเซ็นทรัลโค้ดนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ยังไงก็ รบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์มาคุยกันที่หน้าช่องได้นะครับส่วนท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนช่องนะครับต้องการสนับสนุนผมผ่านการสมัครสมาชิกผ่านแอปพลิเคชัน LINE นะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาสมัครกันได้นะครับ ที่ LINE ID ทีเด็ดน้ามูนะครับ TDETNAMOO นะครับประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวดูกันว่า สถิติในช่อง ไม่ใช่สิสถิติใน playlist ออสเตรเลียเอลีกจะยังคง ดำเนินต่อไปไหมคือต้องสวนทัศนะ <laughs> เดี๋ยวดูกันนะรอบบ่ายโมงครึ่งกับบ่าย4 โมงเย็นนะครับ อ่ะประมาณนี้ส่วนพวก ฟุตบอลลีกหลักก็เดี๋ยวเย็นๆมาเจอกันนะครับก็วันนี้คิดว่าจะไม่มีบอลกระแสนะเพราะผมยังหาข้อมูลไม่ได้เลย ก็น่าจะเป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์แล้วก็ทัศนะไปเลยนะครับ สำหรับท่านที่รอบอลกระแสช่วงนี้ก็ ข้อมูลไม่มีนะครับข้อมูลไม่มี ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันช่วงเย็นครับสวัสดีครับ